เติมเกมง่ายนิดเดียวไปกับเทพทรูตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของเกมมือถือและ Ragnarok M Classic เพียงแค่คุณกรอก UID เลือกแพ็กเกจค่าเซรีที่คุณต้องการชำระเงินแล้วก็เข้าไปรอในเกมเลยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยพบผมกัน ZealotsX Mobile วันนี้อยู่กับ Ragnarok M Classic นะครับ มาวันนี้ก็ไม่ใช่อะไรครับมีการโพสต์บางอย่างจากเพจ Ragnarok M Classic Official ทำให้ผมต้องมาอธิบายนะเพราะว่ารอกันมาหรือว่ามีลือกันมาพอสมควรแล้วนะครับอ่ะถามว่าลืออะไร ตอนนี้ถ้าทุกคนดูก็จะเห็นแล้วว่า มีการโพสต์บอกว่าสายฝนดาวตกปริศนาพุ่งผ่านท้องฟ้ายามค่ำคืนแห่งมิดการ์ด อันนี้ก็คือประกาศว่าเดี๋ยวจะมี collab ครั้งใหม่ถูกไหมครับ ผมจะ search ให้ดู คือ เขาบอกว่าเงานั้นเป็นตัวละครสำคัญการผจญใหม่ครั้งนี้ ทีเนี้ยก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีผมหาภาพไม่เจอแต่ว่ามันมีการ เดาไปต่างๆนานาไอ้ที่เดาเนี่ยไม่ใช่ว่าเดาว่าเรื่องไหนเรื่องไหนเนี่ยรู้กันอยู่แล้วถูกไหมเพราะว่า คนเนี่ยบางคนเนี่ยเขาดูการ์ตูนเขาก็ไปหาภาพมาถูกไหม หาภาพมาแล้วรู้แล้วว่าอุ้ยอันเนี้ยคือดันมาชิ ถูกไหมดันมาชิเพราะว่า ภาพมันก่อนหน้านี้มันมีหลุดมาแต่เป็น Official หลุดมาแบบไม่ได้เป็นแบบนี้คราวนี้พอมาเป็นแบบนี้เสร็จก็มีคนโพสต์ ผมไม่ต้องไปเอารูปไหนมาให้ดูเลยคือมีคนแปะรูปกันเองเลยอย่างนี้นะครับ ฮะพอมาดูแล้วเอ้า นี่มันคือ ตัวที่เป็นแบบว่าเทพธิดาถูกไหมผมจำใช้คำว่าเทพธิดาใช่ไหม หรือว่าเทพเจ้าหรืออะไรสักอย่างผมดูนานแล้วการ์ตูนมันเก่ามากแล้วและนี่คือพระเอก อ่ะไอ้ที่เรามาดูวันนี้เนี่ยเพราะอะไร เพราะเราจะเดาอาชีพเวลาที่ตอนที่วันย้อนกลับไปสมัยวันพันแมนเนี่ย มันจะมี skill master เข้ามาด้วยแต่ว่า skill master เนี่ยมันโดนด่าตอนเกมเปิดคนบอกว่าเอามาทำไมเก็บเงินไม่ไหว พอคนพูดแบบนั้นปุ๊บเนี่ย ทีมงานก็เลยเอาออกอันนี้ผมอะคุยกับทีมงานมาโดยตรงตอนที่เขาเดินทางมาไทยนะ เขาบอกว่าเขาเอาออกเลยเพราะว่าผู้เล่นไม่โอเคก็เลยถูกถอดออกไปในส่วนของ skill พ่อค้า กับ skill ของ Monk ตอนแรกเนี่ยถ้าหากว่าใครเนี่ยนึกไม่ออก Monk กับพ่อค้าเนี่ยจะมี skill master พิเศษย้ำนะไม่ใช่ master skill 3หรืออะไรนะครับแต่เป็น master พิเศษ อันนี้ผมขอย้อนความนิดนึงนะเพราะว่าผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าเนี่ยอาจจะนึกไม่ออกผมขออนุญาตกลับไปที่ชีตในส่วนของ อันนี้แล้วกันนะครับMaster Skill นะครับ Master Skill เนี่ยอันนี้เป็นชีตเก่านะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อเรากดไปที่ Mechanic หรือพ่อค้าเนี่ย มันจะมี skill อยู่ 2 อันเป็น Master ถูกไหมครับเป็น Master Skill 2 อัน แต่มันมี skill 1ครับ Limited Master Skill ในเซิร์ฟ SEA เนี่ยมันไม่มี แต่เซิร์ฟจีนเนี่ยมันมี เพราะอะไร เพราะว่า มันเอาเข้ามาให้ใช้ในส่วนของ collab มันมาทีหลังแล้วคนไม่โวย แต่คนไทยโวยก็เลยเอาออกไปเลยเอาออกไปถาวรเลยด้วยนะครับ ผมถามอันนี้ผมพูดอ้างอิงจากการที่ผมคุยกับทีมงานมาแล้วนะ ซึ่ง skill นั้นชื่อว่า Rechargeable Incendiary Gun ก็คือเป็นปืนไฟนะครับ โคตรจะเท่แต่ผมไม่มีภาพให้ดูผมงานด่วนนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะพูดเรื่องอื่นอีก เป็นยิงมือสองมือพ่นไฟไปนะครับพ่นไฟต่อเนื่องพึบพึบพึบเป็นยิงเป็นคล้ายๆกับเลเซอร์ทางตรงไฟไปนะครับ แล้วก็จะพือมีโอกาส มี passive เหมือนกันหมดเลยนะ passive 3 skill ใช้งาน1นะ ก็จะแบบ ยิงเป็นทางตรงต่อเนื่องเหมาะกับการ war ในช่องแคบเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่มีนะครับ เพราะว่าโดนโวยซะก่อนแล้วทีมงานน้อยใจครับ คราวนี้ต่อมาก็ยังไม่หมดนะครับชูล่า ชูล่าก็มี ชูล่าเราจะเห็นว่าก่อนMaster Skill 2 ตอนปัจจุบันเนี่ย มันจะมี skill ระเบิด Flame Blast แล้วก็มี Supreme Conviction ก็คือการเปลี่ยน stance ของอาชูล่า แต่ก็จะเห็นว่ามี Limited Master Skill เช่นกัน ในเซิร์ฟไทยก็ไม่มี เพราะว่าโดนโวยไปพร้อมกับของพ่อค้าก็เลยโดนเอาออกไป จริงๆ ผมว่าคนโวยอ่ะเขาแค่อยากให้เลื่อนออกไปเขาไม่ได้อยากให้เอาออก แต่ทีมงานอาจจะมีสัญญาเช่าเป็นเดือนนั้นอะไรพอดี ก็เลยเอาออกไปนะครับ skill มีชื่อว่า Successive Attack หรือว่า skill หมัดรัวของไซตามะ อันนี้เป็นของไซตามะ อันนู้นเป็นของเจนอส เป็นของมังนะครับ หรือว่าชูล่าก็คือเป็นหมัดรัวปึ๊บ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 อันนี้ก็เลยแบบว่า ไม่มีหมัดรัวของชูล่าอีกเช่นกันนะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย collab ล่าสุดที่กำลังจะมาแล้วทีมงานโพสต์เองเนี่ย ก็เดากันไปต่างๆนานานะครับ เห็นไหมว่าพระเอกมันถืออะไร เห็นท่าถือของพระเอกไหม ทุกคนว่าจะอาชีพอะไรล่ะนะครับ คราวนี้ มีคนบอก Master Collab จะมีหรือเปล่า ผมตอบไม่ได้ ถ้าทีมงาน เอาเข้ามาทุกคนลองคอมเมนต์มาซิว่า อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ collab ครั้งนี้บ้าง เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไปหาทีมงานให้ แล้วเรามาทำมาตอบในคลิปต่อไป ถ้าทุกคนอยากให้มีหรือไม่อยากให้มี collab skill Master ก็บอกมานะครับ ผมไม่รู้ว่ามีไหมหลังจากที่ทีมงานน้อยใจไปคราวก่อน แต่ถ้ามี ผมเดาว่าพระเอกเนี่ย Rogue ไหนชาว Rogue คอมเมนต์เข้ามาว่าไอ้เหี้ยผมรอนานแล้วเนี่ยผมไม่อยากให้ Rogue มันมี skill อะไรบ้าง ซึ่งพระเอกเนี่ยมันถือมีดข้างเดียว แล้วมันน่าจะเป็น Rogue แต่พระเอกน่ะมันชอบใช้เวทไฟ ผมก็ไม่รู้ว่าแม่งจะ เบียวพิเรนพิเรนใส่เพราะว่า wizard มันก็ถือมีดได้ก็แต่ว่า <laughs> ถ้ามันเป็น wizard ถือมีดแล้วใช้เวทไฟอีกแขนงหนึ่งอีกนี่โอ้โห ชาวโลกน้อยใจอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าพระเอกถือมีดข้างเดียวแล้วแบบว่าไอ้เฮ้ย wizard อีกแล้วเหรอเป็น master limited ของ wizard อะไรอย่างนี้นะครับก็ไม่รู้ว่ายังไง แต่ถ้าหากว่าเป็น rogue ผมว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับการใช้มีดข้างเดียวแล้วก็เวทไฟนะครับ ส่วนนางเอกเนี่ย มีหลายคนมีหลาย skill ด้วยและถ้าหากว่ามันมาแค่2เงี้ย ผมบอกเลยว่าเสียดายนะครับเพราะว่านางเอก เป็นเหมือน knight ผมคือ นางเอกเนี่ยเป็นเหมือน knight นะครับผมก็เลยเสียดายนะครับเนี่ยคือถ้าหากว่าเป็นเกมอื่นหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่รู้ดิเนี่ยอะอย่างเนี้ยเนี่ยคือนางเอกจะเป็นแบบ ชุดแนวเกราะหน่อยถือดาบเหมือนนั้นแล้วผมเล่น knight ไงผมก็ อยากได้อยู่นะ มันก็ไม่น่าจะใช่แล้วเพราะว่ารูปมันออกมาเป็นแบบนี้ก็คือเป็นมีดคือเบลคุงกับตัวเขาเรียกว่าเทพธิดาเพราะฉะนั้นก็ เดา skill ยังไงดีอ่ะตัว ผมเห็นมีคนคุยกันในดิสอยู่ดิสพวกเรานะครับ คือเทพธิดาเนี่ยไอตัวผู้หญิงคนนี้เนี่ยมันผมเห็นมีคนคุยกันอยู่ในดิสพวกเรานะ คือเบลคุงเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ พระเอกเนี่ยมันใช้ skill แบบนี้ คราวนี้มันก็เลยไม่รู้ว่ายังไงนะครับคือพระเอกเนี่ยมันใช้ skill แบบนี้แต่ว่าตัวเทพธิดาเนี่ยมันเป็น skill แบบเหมือนควบคุม เหมือนเป็นออร่าออกมาถ้าผมจำไม่ผิดนะที่ผมอ่านนานแล้วไงนึกออกไหมแต่พระเอกนะมันเป็นมีดสั้นครับ ส่วนเทพธิดาเนี่ย skill มันไม่มีตัวอย่างให้ดูอะนะผมก็ไม่รู้เนี่ย คือ skill มันไม่ได้โดดเด่นอะไรผมไม่รู้มันจะเอา skill อะไรมานะครับลองเดากันมาดูว่าอะไรแต่ผมว่า ไม่เสกก็พีทมั้งนะหรือใครที่ดูการ์ตูนนี้เมื่อไม่นานนี้ลองคอมเมนต์มาว่าเอ้ยเฮียยังไงนะครับเพราะว่า ตัวผมอะดูนานแล้วผมจำไม่ได้เดี๋ยวไปย้อนก่อนแต่ว่าผมว่าไม่ใช่สายต่อสู้นะ ไม่ใช่สายต่อสู้น่าจะเป็นสาย support อะไรแบบนี้แต่พระเอกอะผมให้อันดับหนึ่งน่าจะเป็น rogue อันดับสองผมคิดว่า wizard ไม่ใช่แอดหรอกมันใช้เวท ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูว่าเห็นด้วยไหมสำหรับคลิปนี้ลาเท่านี้เดี๋ยวลองอัปเดตกันว่าจะมีติดตามเคลื่อนไหวเพิ่มเติมไหมเจอกันคลิปหน้านะครับ